กะเพรา
ไหน
วันนี้เราจะคั่วไก่นะครับทำโดยเชฟปุยนะครับ
ดูกระเทียมนะกระเทียมหมูนะมัน
ดูวิธีการสับไก่นะครับ นี่ดูเอาไว้ดูเอาไว้ไปทำที่บ้านนะครับ
ไทยเอ้ยนี่กระเทียมกับจะตำพริกเยอะนี่ไอ้นะคะตะไคร้ใบมะกรูด
นี่เห็นไหมฮะ โอ้ต้องเอานิ้วออกเลยนะเวลาสับเลย <laughs> สับนิ้วตัวเอง <laughs> นี่
มีเชฟรอไหม
รอครับรอเชฟรอ <laughs> ต้องยกโป้งไงถึงจะรอโอเคอ่ะสับต่อเลยครับ สับต่อเลยนี่เป็นไง ใครมีเครื่องดื่มนะครับหามานะครับเรามีไก่คั่วนะ ไก่กับโครงไก่เราซื้อมาโลละ35 บาทนะครับ ผัดน่าจะได้เยอะ ซื้อมา2 โล นี่ ใครขาดแม่บ้านนะครับมาหาได้นะครับตรงนี้แหละ ได้ครอบครัวไปก็ทำให้เมียกินเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ค่ะนี่ หัวยีค่ะหัวหลายๆนี่ หมดเลย หัวจะ2 ตัว <laughs> ครับพี่ครับเราจะคั่วไก่นะครับแผนกตำก็ตำนะครับแผนกสับก็สับนะครับ แผนก
ตำพริกรวมมาเนี่ยจุกเนี่ย
เขาเรียกอะไรให้คำปรึกษานะครับที่ปรึกษาก็ไม่ให้นะครับ เพราะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เอาคุณทักไป
เอาตำเร็วๆครับเราจะกินวันนี้นะครับผม
พริกนี่
เอ๊ะพริกไม่เผ็ดอะไรจะเผ็ด
พริกหวานนี่
พริกหวานพริกหวาน ใส่ <laughs> น้ำตาลนิดนึง โอ้โห
ขายอะไรนะขายห้ำนี่
ตำ
อย่าถ่ายนาไปด้วย
<laughs> ใจนะ
พริกไม่รู้เลย
พริกไม่รู้เหล็กโอ้โหตำพริกไม่รู้เหล็กนะครับเราจะได้กินไหมครับผ่านไป1
ได้
ชั่วโมงนะครับตำไปแล้วนะครับโอ้โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ
นี่
เอ้าพอถ่ายเขาหูปุ๊บคือดิ
คือ
มันยังก็ ไม่พริกนะ
พริกโอ้พริก
แต่นาตาคุณจะไปถ่ายเขา
ก็อย่าไปถ่ายเขา
พริกนัวพริกนัว ได้ที่แล้วนะครับ
เนี่ยตูดมาแต่เหิงนี่
เราจะได้กิน คั่วไก่แล้วนะครับผมวันนี้
เอ้ยมันยังอยู่นะ
ครับผ่านไปชั่วโมงนึงนะครับเราสับเนื้อไก่นะครับเพื่อคั่วนะครับโดยเชฟปุย
ไม่เดียว
ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราไก่ประมาณเยอะนะครับเพราะว่าเราจะทำ
ตาก็เยอะ ถ่ายทำไมเขาไปเป็นรักถ่าย
กินเยอะๆนะครับ อีกไม่ นานเกินรอนะครับเดี๋ยวเราจะ
มีดมันมี
ตั้งไฟนะครับแล้วก็ทำการคั่วไก่นะครับ โปรดติดตามต่อไปนะครับ
เปิดมาไงวะ
เราก็ตั้งไฟนะครับเราเปิดแก๊สนะครับผม
อ้าว เขารู้เรื่องระบบ
เราเปิด ไฟนะครับ แล้วก็ ให้ไฟมันเดือดนะครับไฟคั่วไก่มัน ร้อนนะครับออกน้ำออกมา เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม
พูดมากนี่
เขียงมันร้อนแล้วเดือดแล้วนะครับเราจะทำการ คนขึ้นนะครับ เนื้อเยอะมากนะครับ เต็มกระทะเลย2 โลนะครับ กินหมดนี่ก็อิ่มไป2 วันนะครับผม
แต่ที่ตาหมูนี่
เมนูใหญ่นะครับกินกันเยอะหลายคนนะครับ ใจเย็นนะครับต้องรอ ให้มันเดือดก่อนนะครับผม เราก็รวนมาระยะหนึ่งแล้วครับโอ้เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ใส่เกลือครับใส่เกลือครับ เกลือห่อละบาท
สอง
เกลือเพื่อตัดกลิ่นเค็มนะฮะ
ทุกวันสองแล้ว
ทุกวัน2 บาทนะครับ
ไม่ตักกินเค็มเราเพิ่มความเค็ม
<laughs> ตัดกลิ่นเนื้อเพิ่มความเค็มนะครับผม ใครได้สูตรใครอยากได้สูตรนะครับมาทักถามได้โดยการส่วนตัวนะครับผม
เขาไม่เคยทำตรงนี้
<laughs>
นี่คิดกันเอง
กำลังหอมๆนะครับใครอยากกินก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้สักถ้วยนะครับ แล้วเราจะใส่พริกนะครับ พริกอยู่ไหนมาพริก
พริกนี่
คน
เดี๋ยว
เดี๋ยว <laughs> พ่อครัว2 คนนะ ใส่พริกนะฮะเดี๋ยวจะใส่พริก <laughs> พอดีพ่อครัวกลัวกล้องนะครับ <laughs> โอ้ใส่พริกครับโอ้2 ช้อนครับโอ้แล้วเราก็จะผัดพริก
พัดพริกนั่นพัดพริกพัดพริกนั่นเลย
ผัดตรงนี้เราผัดพริกก่อนนะครับ ผัดพริกฝั่งนี้เนื้อฝั่งนี้นะ
พริกก็มา
พริกกลับมาแล้วก็พริกเนื้อกลับมานะครับ
พูดภาษาวันนี้นะแต่ว่า อย่าเพิ่งพริกให้มันพริกมัน
อย่าเพิ่มพริกนะครับเพราะว่ามันจะเผ็ดนะครับ
ใจให้มันพริกมันหอมๆก่อน
<laughs> อ๋อให้พริกมันหอมๆนะครับเราต้องใส่กระเทียมไปด้วยมันจะได้หอม ก็คนๆนะครับ เดือดกำลังเนี่ย
โอ้ น้ำตาลน้ำตาล
หอมฉุยเลยนะครับ
หอมฉุยไหมหอมพวกไก่
หอมคั่วไก่นะฮะ
หอมฉุย
กลิ่นหอมได้ที่
หอมฉุย
ใครไม่
น้ำตาลนี่น้ำตาลไหม
น้ำตาลเนี่ยใส่น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลเพิ่มความหวานนะครับ ผัดเข้าไปนะฮะ อร่อยไม่อร่อยเราก็บังคับโดยผงนัวนะครับ
น้ำตาลก็จบแล้ว
เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะครับผม
ตัวแต่ไม่นานเนื้อมันจะฮุด
ใส่ใบมะกรูดนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
ลงไป อันนี้นิดหนึ่งครับ
ใส่ผงนัวครับผงนัว
อ๋อ เดี๋ยวไปเยอะ
พอนะครับดีนะที่รู้จักพอ
ผมคิดไปเยอะกว่านี้
<laughs> ปกติใส่เยอะกว่านี้นะครับ
ที่หวยบอกว่า
เราใส่กะเพรานะครับ ใส่กะเพรานะครับ
ถามลูกครับ
กะเพรานี้เก็บจากข้างบ้านนะครับ
เอง
ข้างกำแพง
ลาบอกก็ได้ พอแล้ว
เรา
พี่เนี่ย
ไม่ได้ปลูกนะครับ
คือเข้มกับ
มันงอกขึ้นเอง ใส่น้ำอีกใส่น้ำอีกส่วนน้ำส่วนน้ำ
เออต้องเตือนเรากินเลยพอแล้ว
เอาละครับ กะเพราของเรานะครับดูแล้วน่ากินไหมครับ ข้าวไก่นะครับผม
พอแล้วปิด
เราขายได้นะครับเราก็ขายนะครับ ถุงละ เอา30 บาทแล้วกันนะครับ ก็ได้ทุนคืนนะครับ ใครสนใจนะครับ มาเลยนะครับพิกัด หลังบ้านผมนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะครับแล้วก็ลอง ชิม
เอาวิธีก่อนก็กำลังจุดธูปแล้ว
คั่วไก่นะครับว่ารสชาติได้เรื่องไหมกินได้ไหม เดี๋ยวเราจะตักใส่ชามนะครับ โอ้น่าทานมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปรับจ้างทำข้าวนะครับ กินได้ก็กินครับกินไม่ได้ก็ จำเป็นต้องกินครับทำไปแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับคั่วไก่ โครงไก่ครับผม คั่วไก่ครับเสร็จแล้วครับให้เชฟปุยครับเชฟปุยลองชิมครับผม ชิมเลยครับชิมเลยครับ ผมจะคอยจับตาดูนะครับว่ารสชาติเป็นไง
อร่อยโอ้อร่อยเลยเยี่ยมเลยอร่อยอร่อย
กินเนื้อกินเนื้อกินตอนนะกินตอนมันนะกินตอนมัน อร่อยอร่อยโอ้กินตอนมันกินตอนมัน
อร่อย
ร้อนนะครับเป่าด้วยเวลา ระวังลวกปาก
อร่อย
อร่อยไหมครับ
เจ๋อเลย
โอ้แจ๋วเลยครับโอ้เชฟปุยอร่อยมากๆครับผม
อืมอร่อย
เดี๋ยวเรา ช่างนะครับช่างกินนะคั่วไก่นะครับเอาลองกินนะลองกินลองกิน ลองชิมคั่วไก่ฝีมือนะนี่เป็นแผนกตำพริกเครื่องนะครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมโอ้มีไอด้วยโอ้แสดงว่าลุ้น
อร่อย
อร่อยโอ้โหอร่อยมากๆเลยอร่อยมากๆเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โหหลังทำกินดีครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับสำหรับเมนูวันนี้